ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
Okay.
ที่เลี้ยงเด็กของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงจังหวัดสระบุรีก็ทำทารุณกรรมเด็กกลายเป็นกรณีตัวอย่างของสถานสงเคราะห์เด็กทุกแห่งครับนายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกสม.บอกว่าปัจจุบันมีเด็กประมาณ 120,000 คนในสถานสงเคราะห์การเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมทำให้เด็กมีพัฒนาด้านร่างกายจิตใจและอารมณ์ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติกสม.จึงเสนอให้รัฐสนับสนุนทางเลือกที่หลากหลายในการเลี้ยงดูเช่นครอบครัวอุปถัมภ์หรือบุตรบุญธรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กทุกคนเติบโตในครอบครัวที่อบอุ่นและปลอดภัยนอกจากนี้นะครับกรรมการกสม.ยังบอกด้วยว่าค่านิยมการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวในสถานสงเคราะห์เช่นการเยี่ยมชมเลี้ยงอาหารกลางวันยังก่อให้เกิดความผูกพันไม่มั่นคงหรือภาระพร่องรักและไม่เป็นประโยชน์สูงสุดของเด็กอีกด้วยครับ